ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะหรือเราอยากอยู่คนเดียวสงบใส่เพื่อคนอื่นเราก็จะมีความภูมิใจใช่ไหมคะความภูมกิกจจะเป็นสื่อต่างๆที่เราจะได้รับความรู้มานะคะความรู้นี้เราไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเราเอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะเช่นก็จะเป็นสื่อต่างๆที่เราจะได้รับความรู้มานะคะความรู้นี้เราไม่ได้เก <c oughs> ็บไ,ไว้คนเดียวเราเอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะเช่น นะคะได้พบความสุขนั่นเองค่ะเมื่อกี้เราแบ่งปันไปแล้ว2ข้อเนาะก็เหลืออีก3ข้อนะคะก็คือ1เมื่อกี้เราให้ความสุขสนุกไปแล้วนะคะเพื่อคนอื่นเราก็จะมีความภูมิใจใช่ไหมคะความนะความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความสุขหลายด้านที่เราสามารถที่จะหามาให้ตนเองหรือเราสบายเราก็มาท่องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ต เห็นไหมคะความรู้มันมีมากมายที่ผู้สูงวัยต้องการที่จะจะได้ตั้นะความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความสุขหลายด้านที่เราสามารถที่จะหามาให้ตนเองหรือเราสามารถที่จะแบ่งปันให้หลายหท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุภตามาแบ่งปันนะคะก็คือ ความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทำเองได้ความเรียนรู้ไม่ได้มีขีดจํากัดน,นะคะคือการที่เราจะมารับสมองอยู่บ่อยๆนะคะคือเราอยากมีเพื่อนใช่ไหมคะเราก็ไปหาเพื่อนเรารู้จัก ควรจะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะเราจะเป็นคีเตอร์ได้นะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะพูดถึงคนอื่นทั่วๆไป้ไรู้ว่าความสง่าง,งามมันจะเป็นเช่นไรนั่นเองนะคะก็คือแล้วก็เป็นความสุขสว่างค่ะความสุขสว่างท,ที่นี้คืออะไรคะก็คือเราได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะหรือเราอยากอยูอย่คนเดียวสงบใช่ค่ะสำหรับผู้สูงวัยเนาะในความสุขค่ะ จะหาความสุขใส่ตัวเองก็คือความสุขสว่างนั่นเองก็คือการเรียนรู้เราไม่มีการเรียนเราไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะมันก็เป็นการที่เราได้ใช้สมองนั่นเองนะคะการเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัดด้วยรักเล่นค่แล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะแล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะในการที่เราจะเป็น ผู้สูงวัยอย่างไรใหญ่ดูแลผู้สูงวัยบ้านสุขตาค่ะมาแบ่งปัน,ปนความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเรามาบอกเล่าเรื่องเคล็ดลับกันต่อนะคะเ,เพื่อนๆเคล็ดลับที่เราจะทําให้ผู้สูงวะะัยค่ะแล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะแล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะในการที่เราจะเป็น ผู้สูงวัยอย่างไรความสุขสงบนี่คืออะไรคะก็คือความสุขทางจิตวิญญาณน,นั่นเองนะคะคือเราจะทํำยังไงนะคะทำให้จิตใจเรามีความสุขสงบก็คือดูแลดูแลผู้สูงวัย <c oughs> บ้านสุขตาค่ะมาแบ่งปันความรู้เล็ก,ลก,ลก,ลกๆน้อยๆนะคะก็จะเป็นสื่อต่างๆที่เราจะได้รับความรู้มานะคะความรู้นี้เราไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเราเอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะเช่น ได้เราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้นะคะเห็นไหมคะเราสามารถที่จะทําอะไรเพื่อคนอื่นได้ตั้งเยอะแยะม,มากมายค่ะการที่าสามารถที่จะแบ่งปันให้หลายหลายท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุขตามมาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทําเองได้ค่ะแล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะแล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะในการที่เราจะเป็น ผู้สูงวัยอย่างไรนะคะได้พบความสุขนั่นเองค่ะเมื่อกี้เราแบ่งปันไปแล้วสองข้อเนาะก็เลยอีก3ข้อนะคะก็คือ1เมื่อกี้เราให้ความสุขสนุกไปแล้วนะความสุขสงบนี่คืออะไรคะก็คือความสุขทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะคือเราจะทํำยังไงนะคะทำให้จิตใจเรามีความสุขสงบก็คือได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะหรือเราอยากอยู่คนเดียวสงบ ผู้สูงวัยบ้ายสุขตาค่ัมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ่งางามนะคะค่ะความเราต้องมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้สูงวัยที่เรา ทำอะไรเพื่อคนอื่นเราจะให้มีความสง่างามนะคะค่ะความสง่างามก็คือการที่เราได้บอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะหรือเราได้ทําอะไรสิ่งใหม่ๆสิ่งไหนที่เราไม่เคยรู้เราก็ต้องหาให้รู้นะคะอย่างเราเป็นคีเตอร์เห็นไหมคะเราก็หาความรู้มาใส่ตัวเองค่ะว่าทําอย่างไรโน้ตสามารถที่จะแบ่งปันให้ หลาหลายท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุัตามาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไรที่เราสามารถทําเองได้ใจของเรานี่เราก็จะคิดว่าวยเราสง่างามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็ล้องแค่ว่องไวเพื่อได้ช่วยช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความสงา่าแล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะแล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะในการที่เราจะเป็น ผู้สูงวัยอย่างไรเราไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะมันก็เป็นการที่เราได้ใช้สมองนั่นเองนะคะ,ะ,คะการเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัดค่ะด้วยรักและให้มีความสง่างามนะคะค่ะความสง่างามก็คือการที่เราได้บอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะหรือเราได้ทำอะไรเพื่อน นี้ก็คือความสุขสว่างความสุขสว่างก็คือแสงสว่างใน,ในการที่เราไม่มีข้อจํากัดในการเรียนรู้นั่นเองนะคะค่ะความสุขสงบความเรียนรู้ไม่ได้มีขีดจํากัดนะคะคือการที่เราจะมารับสมองอยูย่บ่อยๆนะคะคือเราอยากมีเพื่อนใช่ไหมคะเราก็ไปหาเพื่อนคะ่ะแล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะคะ่ะแล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะในการที่เราจะเป็น ผู้สูงวัยอย่างไรก็ว่าจะเป็นสื่อต่างๆที่เราจะได้รับความรู้มานะคะความรู้นี้เราไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเราเอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะเช่นรู้ไม่มีขีดจำกัดไม่ว่าจะเรียนรู้ในในหลายๆด้านเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านสื่อต่างๆนะคะไม่สบายเราก็มาท่องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะความรู้มันมีมากมายที่ผู้สูงวัย ต้องการที่จะจะได้งความสุขสงบนี่คืออะไรคะก็คือความสุขทางจิตวิญญาณน,นั่นเองนะคะคือเราจะทํำยังไงนะคะทำให้จิตใจเรามีความสุขสงบก็คือนะคะได้พบความสุขนั่นเองค่ะเมื่อกี้เราแบ่งปันไปแล้วสองข้อเนาะก็เหลืออีก3ข้อนะคะก็คือ 1. เมื่อกี้เราให้ความสุขสนุกไปแล้วนะให้มีความสง่างามนะคะ ค่ะความสง่างามก็คือการที่เราได้บอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะหรือเราได้ทําอะไรเราจะเป็นคีเตอร์ได้นะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะพูดถึงคนอื่นทั่วๆไปใจของเราเนี้เราก็จะคิดว่าวยเราสง่างามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็คล่องแคล่วว่องไวเพื่อได้ช่วยช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความส,สามารถที่จะแบ่งปันให้ ลหลายท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุขตามาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทําเองได้ใจของเรานี่เราก็จะคิดว่าวิเราสง่าง,งามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็ล่องแคล่วว่องไวเพื่อได้ช่วยช่วยเหลือผู้อาาื่นนั่นเองก็คือความสัสามารถที่จะแบ่งปันให้ลหลายท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุนตามาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไรที่เราสามารถทำเองได้เพื่อน สามารถที่จะแบ่งปันให้ลหลายๆท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สมัตามาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไรที่เราสามารถทําเองได้ใจของเรานี้เราก็จะคิดว่าวิเราสง่างามหรือเกินไปไหนมาไหนเราก็ข้องแค่ว่องไวเพื่อได้ช่วยช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความนะความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความสุข ด้หลายด้านที่เราสามารถที่จะหามาให้ตนเองหรือเราเราไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะมันก็เป็นการที่เราได้ใช้สมองนั่นเองนะคะการเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัดด้วยรักแรงของความสุขสงบนี่คืออะไรคะ่ะก็คือความสุขทางจิตวิญญาณน,นั่นเองนะคะคือเราจะทำยังไงนะคะเทำให้จิตใจเรามีความสุขสงบก็คือ จของเรานี่เราก็จะคิดว่าวิเราสง่างามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็ต้องแค่วว่องวัเพื่อได้ช่วยช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความสังเครารู้จักควรจะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะเรารู้จักควรจะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะสำหรับผู้สูงวัยเนาะในความสุขค่ะ จะหาความสุขใส่ตัวเองก็คือความสุขสว่างนั่นเองก็คือการเรียนรู้เราไม่มการได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะหรือเราอยา,อยากอยู่คนเดียวสงบสเพื่อเพื่อนเพื่อคนอื่นเราก็จะมีความภูมิใจใช่ไหมคะความภูมิสบายเราก็มาท่องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะความรู้มันมีมากมายที่ผู้สูงวัย ต้องการที่จะจะได้ตรงนี้ก็คือความสุขสว่างความสุขสว่างก็คือแสงสว่างใน,ในการที่เราไม่มีข้อจํากัดในการเรียนรู้นั่นเองนะคะค่ะความสุขสงบสบายเราก็มาท่องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะความรู้มันมีมากมาย